สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านรถยนต์มือ2 Mac Good Car นะครับผมวันนี้จะมาทำการส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ เป็นรถยนต์กระบะ วีโก้แชมป์คันนี้นะฮะปี 2012 ตัว G หรือคือตัวท็อปนั่นเองนะฮะลูกค้ารายนี้คืออยู่จังหวัดชลบุรีนะครับดูรูปรถทางผ่าน เพจ Facebook ของร้านของเรานะฮะ Mac Good Car นะครับผมก็จะ พาชมรถก่อนฮะสำหรับพี่สุชาติที่อยู่ชลบุรีนะครับก็คุณรอรับรถคันนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเท้าความมันก่อนพี่สุชาติเนี่ยนะฮะ ไม่ได้มาดูรถนะฮะดูรถทางเพจแล้วก็เลือกเป็นคันนี้นะครับผม ลูกค้าอยู่จังหวัดชลบุรีนะฮะ อาชีพของเขาคือเป็นรปภ.นะครับไม่ได้มาทำสัญญาที่นี่นะฮะไม่ได้มาทำสัญญาที่บริษัทเรานะครับสั่งจองรถคันนี้แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางธนาคารฮะไปทำสัญญาให้ถึงที่ทำงานของลูกค้านะครับผมแล้วก็เมื่อเรื่องอนุมัติแล้วเราก็ทำการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับจากบริษัทแม็กกู๊ดคาร์เนี่ยที่มี รถจำหน่ายนะฮะหรือว่าขายกันทั่วประเทศนะฮะทุกจังหวัดเลยแล้วครับคันนี้รับการอนุมัติแล้วก็เราจะไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดชลบุรีนะครับเดี๋ยวเราพาชมความเรียบร้อยนะฮะของรถบริเวณรอบๆคันกันทั้งหมดก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับไปเดี๋ยวเราไปชมกัน นะครับก็มาดู ความเรียบร้อยนะฮะก่อนส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้านะครับ ก็คันนี้ก็เป็น Vigo Champ ปี 2012 นะครับเป็นแคปตัวต่ำนะฮะเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เครื่องยนต์ VN Turbo นะฮะก็พาชมบริเวณรอบๆคันกันก่อนนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดนะฮะอยู่ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหน นะครับอย่างเช่นคันนี้คือลูกค้าอยู่จังหวัดชลบุรีนะฮะก็ไม่ได้มาดูรถนะฮะดูรถผ่านทาง เพจนะฮะ รถยนต์มือสอง Mac Good Car ทางช่อง YouTube เถิกเทิง Used Car นะครับผม นำเสนอรถยนต์ดีๆรถยนต์มือสองนะครับ แล้วก็ลูกค้ารายนี้ครับเป็น พนักงานรปภ.นะครับ ซื้อคนเดียวนะฮะ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผม นี่ รถนะฮะเราเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นแม็กยางนะครับ เราก็มาต่อกันที่บริเวณห้องผู้โดยสารนะครับนี่เบาะยังไม่มีรอยแกะเลยนะครับ สะอาดนะครับ แล้วก็รถคันนี้ใช้มาเพียง 138,833 กิโลเมตรนะครับ สวยที่สุดในรุ่นแล้วครับคันนี้ คุณสุชาตินะครับ คุณได้เลือกรถคันนี้สวยมากๆครับเราก็มาต่อที่ห้องเครื่องเลยนะฮะ หัวใจของรถยนต์ก็คือเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ รุ่น G นะครับ พร้อมเบรก ABS นะฮะ นี่ ครับน็อตเดิม คานเดิมนะครับ และรถปี 2012 นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่อง ของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเป็นไงครับก่อนส่งมอบรถยนต์เราก็จะตรวจเช็คทุกขั้นตอนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ความทำความสะอาดต่างๆบริเวณรอบคันภายในเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับน้ำมันเครื่องกรองเครื่องดูแลให้ลูกค้าไปเริ่มต้นอีกทีที่ 10,000 กิโลเมตรต่อไปนะครับผมแล้วก็มีป้ายแขวนให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคสำหรับคุณ สุชาตินะฮะ คุณ ได้รับรถคันนี้เป็นคันที่สวยมากๆเลยนะครับผมแล้วก็แต่งตัวหล่อๆนะครับรอรับรถคันนี้นะฮะจากทีมงาน Mac Good Car นะครับจะไปส่งให้นะครับผมคุณถึงหน้าบ้านคุณถึงที่ทำงานคุณนะฮะ มีเพื่อนบอกเพื่อนนะฮะมีญาติบอกญาตินะครับรถยนต์มือสอง Mac Good Car แบรนด์นี้นะฮะมีจำหน่ายกันทั่วประเทศ ฟรีค่าทำสัญญาฟรีค่าจัดส่งนะฮะฟรีทุกอย่างเลยนะครับหรือติดต่อสอบถามมาก่อนได้นะครับเบอร์โทรก็ง่ายๆฮะ 0852677704 ย้ำกันอีกครั้งนะฮะ 0852677704 เบอร์นี้ไม่มีคำว่าผิดหวังนะฮะลูกค้าออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะครับคุณสุชาติรอรับรถคันนี้ของคุณได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะส่งมอบกันแค่นี้ก่อนนะครับลากันไปก่อนนะครับพบอีกทีที่จังหวัด ชลบุรี